มีงบสองหมื่นอยากได้ล้อใหม่ยางใหม่
ชุดโปรเลยค่ะ นี้จะเป็นชุดโปรแม็กเก้าครึ่งสิบครึ่งกับยางห้าห้าค่ะ เป็นล้อเงานะคะ แต่ว่าตัวยางยางเนี่ยจะเป็นตัว ปี ยี่สิบสามนะคะ จบชุดนี้ก็ไม่เกินสองหมื่นค่ะ ได้เลยพร้อมตั้งศูนย์ ไม่ได้
ไม่มีอะไรแบบ
ไม่มี
ไอ้สัส
ไม่มี เพราะว่าพี่ไม่เตรียมอะไรหนูเลย
เอาแค่นี้นะ
ใช่ หรือว่าสองหมื่นกลางๆสองหมื่นกลางๆก็
Yeah, boy.
จะมี
อ่าสมมุติว่าลูกค้าไม่ชอบตัวเนี้ย ไม่ชอบล้อตัวเนี้ยแต่มีงบมาสองหมื่นนิดๆนะ
ไม่ชอบรถตัวนี้ สองหมื่นนิดๆใช่
แต่จะได้เป็นยางตัวนี้ใช่ไหม เป็นยางแบ็คฮอคปียี่สามไหม
ห้าห้า ถ่ายใหม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เอาอย่างนี้เลย
ถ้าเป็นยางแบ็คฮกใส่ยางห้าห้าเนอะแล้วก็ ราคาแม็กยางกลางๆ
อืม
ก็จะมีเป็นแม็กตัวนี้ค่ะ
อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็น เค วัน เอส อาร์ อาร์ ค่ะ
เท่าไหร่
ก็ ถ้าจบชุดนี้ก็อยู่ประมาณสองกลางๆ ก็มีให้เลือกมีให้เลือกหลายหลายสีค่ะมีทั้ง
อ่ะสองกลางๆได้ตัวไหนบ้าง
ใช่
ประมาณนี้
ได้ได้ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวงานเดียวกัน
อืม
แต่ว่าจะเป็นขอบเงา
อ่า
แล้วก็จะมีตัวขอบสีทอง ทองสีตะนุ้นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำ ตัวนี้มีให้เลือกสามขอบ
อ่า
ถ้าจบอยู่สองกลางๆไม่รวม turn นะคะ ถ้าในส่วนนี้ก็ถ้า turn ก็ดูหน้าร้านค่ะ
แล้วพวก เอส ยู วี พวกก้านยกอ่ะได้ปะสองหมื่น
เอส ยูวี เอส ยู วี ก้านยก ก็จะอยู่ประมาณสองหกประมาณนั้นค่ะ
สองหกได้เป็นตัวไหน งานไหน
ถ้าตอนนี้ก็จะได้เป็นงานทั่วไปเลยค่ะ พวกงานขายพวกอะไรอย่างนี้ ถ้าแต่ว่าถ้าตอนนี้ที่ร้านจะเหลือจะเหลือเป็นตัวงาน งานนี้ก็จะได้
ตอนนี้สองกลางๆ
วันนี้จะอยู่ประมาณสามต้นต้น
สามต้นต้น
สามต้นต้นพร้อมยางตัวนั้นนะคะ
พร้อมยางแบ็คฮอคตัวนี้
ใช่ใช่พร้อมกัน ก็
ถ้าตี turn ไปก็อยู่ประมาณสองกลางๆ
สองกลางๆ ไม่เกินนี้แต่ว่า turn ก็ขอดูหน้างานตามที่แจ้งเลย
โอเค แค่นี้แหละ
ก็ใหม่ไม่ได้หรอ ก็ตามนี้นะคะ ก็งบสองหมื่นถึงสองหมื่นกลางๆค่ะ ก็จะได้เป็นแม็กนี้หลายตัวให้เลือกค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากได้อัพขึ้นมาหน่อยมีประกันก็สามหมื่นนิดๆค่ะยังไม่รวมหัก turn ถ้า turn ออกไปก็ได้อยู่แล้วค่ะสองกลางๆถึงสามต้นๆ ยังไงก็ขอฝาก เอ็น อาร์ เอส ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Set up by N R S Shop.